สวัสดีครับเดวิดบาริสต้าจากออสเตรเลียนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับอาชีพที่สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยครับได้พูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับเรียกว่าใครที่อยู่ประเทศออสเตรเลียอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆเรียกว่าอาจจะไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตคู่กับคนไทยนะครับหลายๆคนนะครับเลือกจะทำร้านอาหารไทยถ้าใครชอบฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะครับเขาก็จะเลือกอาชีพนะครับในการเสิร์ฟอาหารนะครับเนื่องจากอาชีพเสิร์ฟอาหารนะครับเพื่อนๆจะได้คุยกับลูกค้าแล้วนะครับก็ยังได้อ่านภาษาอังกฤษในเมนูอาหารอีกด้วยอันนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆก็เป็นประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆนะครับที่ต้องการฝึกภาษาอังกฤษนะครับทำให้ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยคล่องแคล่วว่องไวนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยไปออสเตรเลียนะครับเพื่อนยังมีอาชีพอีกมากมายนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์เดวิดนะครับจะมาแนะนำครับอาชีพที่ทำให้เพื่อนเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวและยังได้เงินเยอะอีกด้วยนะครับอาชีพนั้นนะครับเรียกว่ามองข้ามไม่ได้เลยก็คืออาชีพบาริสต้านั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเพื่อนๆว่าอาชีพบาริสต้าในประเทศออสเตรเลียนะครับเพื่อนๆทำเงินมหาศาลอย่างมากเลยนะครับเพื่อนๆอย่างเช่นอาจารย์เดวิดนะครับเรียกว่าถ้าเท้าความไปนะครับเพื่อนๆเกือบ10 ปีแล้วครับตัวผมเองนะครับหรืออาจารย์เดวิดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้เลยแต่สิ่งที่ผมเรียนรู้มานะครับเพื่อนๆเรียกว่าทำยังไงดีนะให้เราพูดภาษาอังกฤษได้นะครับดังนั้นนะครับผมจึง ค้นคว้าหาข้อมูลนะครับเรียกว่าสอบถามเพื่อนๆหรือคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศออสเตรเลียมานานกว่าเรานะครับว่ามีอาชีพไหนบ้างที่ทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวมากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆโหมีอาชีพเยอะมากเลยไม่ว่าอาชีพนะครับ reception นะครับตำรวจนะครับทหารพยาบาลทนายความนะครับแต่สิ่งที่ผมมองย้อนกลับไปว่าอ้าวเราเป็นคนที่นะครับไปใช้ชีวิตในต่างประเทศไม่ใช่คนประเทศออสเตรเลียเลยเราจะทำได้ไหมนะครับดังนั้นนะครับผมเดวิดก็เลยกลับมามองตัวเองนะครับว่านะครับอาชีพไหนที่ทำให้เราได้ฝึกภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนก็มาค้นพบนะครับก็คืออาชีพบาริสต้านั่นเองนะครับอาชีพบาริสต้านะครับเพื่อนๆนอกจากเป็นเกียรติแล้วนะครับหรือมีเกียรตินะครับมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับเพื่อนได้ยืนอยู่บนเครื่องชงกาแฟนะครับเพื่อนและยังได้พูดคุยกับสาวๆนะครับหรือนะครับเรียกว่าลูกค้าที่เข้ามาสั่งร้านกาแฟทุกวันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆอาชีพนี้นะครับทำให้ผมเองนะครับหรืออาจารย์เดวิดเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับจากที่เดิมนะครับเพื่อนเรียกพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้เลย yes no okay thank you goodbye เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าอาชีพบาริสต้าในประเทศออสเตรเลียเนี่ยสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจคลาสเรียนบาริสต้าออสเตรเลียนะครับแล้วอยากจะทำอาชีพนี้จริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถติดตามผมอาจารย์เดวิดนะครับได้ทางช่องทาง Facebook ช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ยังมีช่องทาง Instagram นะครับแล้วก็มี TikTok นะครับ Shopee นะครับเพื่อนเรียกว่า มีโซเชียลที่ไหนนะครับ เราเล่นทุกช่องทางนะครับเพื่อนๆหรือนะครับเพื่อนๆสามารถโทรมาพูดคุยกับผมได้นะครับ 0633249452 นะครับเพื่อนๆอาจารย์เดวิดนะครับยินดีให้คำแนะนำทั้งหมดเลยแม้กระทั่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากไปเป็นบาริสต้านะครับแต่อยากไปใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียนะครับผมอาจารย์เดวิดจะให้คำแนะนำทั้งหมดเลย ให้เพื่อนๆเนี่ยเรียกว่าไปประเทศออสเตรเลียแล้วนะครับเรียกว่าได้เตรียมพร้อมก่อนไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆคงได้ประโยชน์กันมากเลยนะครับเพื่อเรียกว่าใครอยากฝึกทักษะภาษาอังกฤษนะครับอย่าลืมอาชีพบาริสต้านะครับทำให้เพื่อนๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วว่องไวกว่าเดิมแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ให้กับคนที่อยากไปใช้ชีวิตในประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับเพื่อนจะได้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับเพื่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ